หาจระเข้เห็นไหม
ไหน
เห็นไหม
หนูกลัวเหรอ
ดูจากการที่
จะจัดการหางจระเข้เหรอ
กงจัดการที่
เอ้อทำไมอ่ะหนูกลัวเหรอ
ใช่
เอ้า เอ้าหางจระเข้
อยู่นู่นไง
เนี่ยเหรอ
ใช
เนี่ย่เหรอหางจระเข้
ไม่หาอะไรอ่ะ
หางจระเข้
กงกงจัดการเลย
จัดการหางจระเข้นะ
ใช่
โอ้ มันโคหางจระเข้กัน เอา
แม่
เอา เอา เอา
กุมกุมไปเด็กมาเหรอ
เออ
กุมไปเด็กที่ไหนมา
ที่หน้าบ้าน
หน้าบ้านไหน
หน้าบ้านเรา
หน้าบ้านเราอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าไหน
ที่หน้าบ้านเราไง
กุม หนูกลัว
หนูกลัวเหรอขึ้นมาดิ
กุ้งช่วย กุ้งช่วยหนูหน่อยที
เอ้าจะไหวไหมเนี่ย
กุ้งช่วยหนูหน่อย
ทำไมอ่ะ
ช่วยหนูหน่อยสิ
หนูกลัวหางจระเข้เหรอ
กุ้งช่วยหนูหน่อย
มันไม่ใช่จระเข้แบบนั้นลูกมันเป็นต้นไม้
อยู่ไหนอะไร
มันเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าหางจระเข้ ไม่ใช่จระเข้เป็น
เดี๋ยว ไม่ใช่ เดี๋ยวแค่อยู่โน่นเหรอ
ๆเออ
ช่วยหนูด้วย
ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว
คนนี้รักหน่อย
ฮะ อะไรนะลูก ไม่ต้องอายอะไรลูก
ไม่เห็นเลย
ฮะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเหรอ